สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Match Point นะคะ วันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ ก็กลับมาพบกับเรา 2 คนเป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะ
ครับ
กับกีต้าร์แล้วก็โฟนตุงนั่นเองค่ะ
ทำไมวันนี้ตอนออกสตาร์ทมารู้สึกว่าเหมือนดูเหมือนไม่มั่นใจว่าวันนี้เป็นวันที่10หรือวันที่9หรือวันที่เท่าไหร่ไปทำอะไรมาเมื่อคืน
สะดุดใช้คำว่าสะดุดสะดุดค่ะ
เอาสะดุดนิดหน่อยครับ
สะดุดสะดุดค่ะ
ช่วงนี้นี่คุณนี่อีเวนต์บ่อยเหมือนกันนะผมเห็นจากใน
ค่ะ
Facebook คุณเดินทางไปร้านโน้นร้านนั้นร้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเมื่อวานไปฝรั่งเศสมา
ครับ ไปที่ไหนมาฮะ
แล้วไปสะดุดที่ฝรั่งเศส
อุ้ย <laughs> เฮ้ยแพ้บ้างเถอะ
ปวดใจปวดใจอ๋อก็โอเคแกล้งแพ้เป็นเพื่อนแมนย
จะได้แบบว่ามีเรื่องให้คุยกันบ้างเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสมบูรณ์แบบเกินไป
ู อ๋อมันไม่สมบูรณ์แบบหรอกช่วงหลังนี่ฟอร์มตกมา2นัดแล้วนะตั้งแต่ไปพลาดท่าใช้คำว่าพลาดท่าด้วยนะเสมอกับลูตันทาวน์แล้วก็ไปแพ้ตูลูสอีกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของหงแดงลิเวอร์พูลกันทีหลังเรามากันที่เรื่องของทีมชาติไทยกันดีกว่าใกล้จะได้ดูในราชมังคลากีฬาสถานแล้วด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะคุณโฟนเพราะว่านานๆทีเราจะได้ไปเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดที่ดีที่สุดย้ำคำนี้
ครับ ได้เลย อ่า แน่นอน รอบนี้เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วก็มีเล่นถึง2เกมด้วยกันนะครับ 16 พฤศจิกายนนี้เราจะเจอกับจีนที่สนามราชมังคลากีฬาสถานและตอนนี้ฝนก็ไม่มีละ
ค่ะ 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 ไม่แน่เนี่ยคือสิ่งที่หลายคนกังวลอยู่เพราะแข่งวันพฤหัสใช่ไหมพฤหัสที่16ก็ถ้าฝนตก
ครับ ก็ลุ้นกันอีกทีนึงเอาจริงๆผมกลัวนะผมใช้คำว่าไอ้เกมแมตช์ระหว่างสเปอร์เลสเตอร์นี่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีความมั่นใจเลยในตอนนี้ครับว่าสนามของเรามันจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่าถ้ามีฝนตกลงมาเหมือนในเกมที่เจอเลสเตอร์กับสเปอร์ครับ
ค่ะ อะไรกับ ค่ะ ไม่แต่งงนะคือจัดคอนเสิร์ตได้อะไรหลายๆคอนเสิร์ตใหญ่นั่นนู่นนี่แต่พอมาจัดฟุตบอลแมตช์ใหญ่ฝนตกรีดน้ำไม่ทันไม่เป็นไรอันนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของในอนาคตในวันพฤหัส
ครับ อืม ครับ
ก็ปักตะไคร้กันดีๆแล้วกันนะคะ
คุณกีตาร์ให้คุณกีตาร์นี่ไปปักได้ไหม
ใคร ที่มีสิทธิ์ปัก
<laughs> ได้อยู่ใช่ไหม
โอ๊ย เดี๋ยว
ได้อยู่เนี่ย
โอ๊ย ผ่านค่ะ
อืม
นะคะมากันที่เรื่องของความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะคะที่จะลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะคะก็เป็นรอบที่2นะคะอย่างที่บอกไป
ครับ
ของเราเนี่ยก็จะมีจีนกับสิงคโปร์แล้วก็มีเกาหลีใต้แต่ว่าในช่วงนี้เดี๋ยวเราเตะกับจีนกับสิงคโปร์ก่อนนะคะและล่าสุดนักเตะก็เข้าไปรายงานตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วไป 26 คนก่อนเดี๋ยวจะตัดตัวเหลือ 23 คนแต่ก็ยังไม่ครบหรอกยังมีนักเตะจากบุรีรัมย์ที่กำลังเดินทางมาจากออสเตรเลียที่ไปเตะ
อืม ครับ
FC Champions League ด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ต่างประเทศอีกก็หลายคนแต่ว่าดูรายชื่อแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นชุดที่ดีที่สุด ที่มีอยู่ณ
อ่ะฮะ
ตอนนี้จริงๆนะคะแล้วก็นี่นำโดยเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินล่าสุดผลงานก็ฟอร์มแจ่มนะไปยิงคาวาซากิฟอนตาเล่ต้นสังกัดเก่าที่ญี่ปุ่นในศึก AFC Champions League นะคะ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเลยครับถ้าเกิดยิงใน
2 ลูกเนี่ย
AFC Champions League แล้วก็ไปยิงคาวาซากิฟอนทาเล่ได้2ลูกแบบนี้ก็ถือว่ากำลังอยู่ในช่วงความมั่นใจแล้วก็ความฟิตของเมสซี่เจตอนนี้ก็ถือว่าดูดีด้วยนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง นะคะแต่ว่าในรายของรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกที่ฟอร์มกำลังดีแต่มีอาการบาดเจ็บก็เลยขอถอนตัวออกไปนะคะแล้วก็ทำให้เฮดโค้ชอย่างมาโน่โพกิ้งเนี่ยได้เรียกตัวชานรงค์พรหมศรีแก้วเข้ามาเสริมทัพนะคะเดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเข้าไปสมทบไปเก็บตัวกันนะคะก็คือในวันเสาร์ที่
ครับ
11 พฤศจิกายนนี้กันต่อไปนะคะว่ากันว่าสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้มีกัปตันทีม2คน
อืม ก็จะแบ่งกันนะครับคนแรกเลยก็คือเป็นทางฝั่งของเมสซี่เจชนาธิปสงกระสิน
ค่ะ ค่ะ
อีกคนนึงนะครับก็เป็นทางธีราทรบุญมาทันแหละครับก็คือจะแบ่งกันคนละนัด
ทำไมอ่ะ อ๋อ
คือเขาบอกว่าทั้งคู่ครับมีคุณสมบัติที่ดีพอ
มีศักยภาพค่ะ
ที่จะเป็นกัปตันทีม ก็คือตัดสินไม่ได้ครับว่าเฮ้ย
รักพี่เสียดายน้องเลือกไม่ได้มีความสำคัญต่อทีมด้วยกันทั้งคู่
งั้น เอาเป็นแบบนี้แล้วกันอ่ะเกมนี้เป็นเมสซี่เจเกมนั้นก็เป็นทางฝั่งของ
<laughs> ค่ะ
ธีราทรไปแล้วกันก็แบ่งกันไปเลยคนละนัดจบ
นักเตะไม่สับสนเนาะนัดไหนใครเป็นกัปตันทีมใครเป็นหัวหน้าอะไรอย่างนี้ก็คิดว่าเป็นทั้งสองคนไปเลยแล้วกันเชื่อฟังทั้งคู่
นักเตะ ก็ ไม่เป็นไรหรอกครับก็คือทาง
นิดๆหน่อยๆนะ
ทีมชาติไทยชุดนี้ผมว่าเขารู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วแหละพี่กีตาร์แล้วก็ทั้งเมสซี่เจนะครับทั้งธีราทรเองก็ถือว่าตอนนี้ถ้าดูจากกระดูกชื่อชั้นในการลงเล่นฟุตบอลอะไรต่างๆมาดีกรีผมว่าก็พอๆกัน
ค่ะ ค่ะ พอๆกัน
แล้วก็ถือว่าเป็นแบบรุ่นพี่เป็น senior ครับ
เป็นซีเนียร์ด้วยกันทั้งคู่นะคะก็เดี๋ยวมา
ครับ
ร่วมกันส่งแรงใจเชียร์ละกันนะคะก็นักเตะเนี่ยวิงวอนนะคะการเจอกับจีนแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่ก็ไม่ใช่งานง่ายเพราะจีนเองก็เป็นทีมใหญ่ของเอเชียนะคะแต่ก็ถามว่ากลัวไหมเจบอกว่าไม่มีอะไรต้องกลัวเพราะฉะนั้นเต็มที่นะคะอยากจะให้แฟนบอลเข้าไปชมเกมในสนามกันเยอะๆอย่างที่บอกไปเราร้างลากับราชมังคลากีฬาสถานในเกมแมตช์ใหญ่ของทีมชาติไทยมานานหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเป็น
ครับ อืม ไม่มีอะไร ครับ
แฟนบอลไทยที่มีบอลไทยอยู่ในสายเลือดช่วยกันเข้าไปเชียร์เข้าไปชมเรียกศรัทธากลับคืนมาเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเราทำผลงานได้ดีในเกมที่เจอกับทีมชาติจีนแล้วก็กับสิงคโปร์ที่เดี๋ยวจะไปเตะที่บ้านของสิงคโปร์ในวันที่
อืม ครับ
21 พฤศจิกายนนี้นะคะก็น่าจะทำให้กระแสของแฟนบอลทีมกระแสของฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่
ก็หวังว่าจะเก็บ3แต้มให้ได้ทั้ง2เกมแล้วกันนะครับอย่างน้อยๆการที่เรามีดราม่านะครับในการส่งตัวผู้เล่นที่อาจจะไม่ได้ชุดใหญ่ไปเก็บตัวที่ยุโรปมานะครับมันก็จะคลายความ
ง ค่ะ ค่ะ
ความสงสัยหรือว่าคลายแบบว่าใครที่ไปด่า
ไม่แต่ มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วเรามาโฟกัสในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตที่จะมาถึงดีกว่า
เอา ง่ายๆว่าใครที่อาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปบ้างนะครับยังไงก็คุณวิพากษ์วิจารณ์แล้วคุณก็ไปเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยนะกับไอ้2เกมที่ได้พูดไปนะครับใครเชียร์ที่ไทยได้ก็ไปเชียร์ที่ราชมังคลาส่วนอีก1เกมใครบินไปตามเชียร์ได้ที่สิงคโปร์ก็ยินดีเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ไป นะคะก็ย้ำกันอีกครั้ง 16 พฤศจิกายนนะคะเวลาทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยเจอกับทีมชาติจีนในบ้านของประเทศไทยนะคะแล้วก็
ครับ
21 พฤศจิกายนทุ่มหนึ่งเจอกับสิงคโปร์ที่บ้านสิงคโปร์นั่นเองค่ะ มากันที่เรื่องของวงการความเร็วกันบ้างนักบิดขวัญใจชาวไทยคิงคองก้องสมเกียรติจันทรานะคะยอดนักบิดจากโครงการ Honda Race to the Dream นะคะยืนยันค่ะว่าตอนนี้ฟิตเต็มร้อยและพร้อมที่จะเดินหน้าทำผลงานในศึก MotoGP World Championship ฤดูกาลนี้นะคะสนามที่ 18 ซึ่งมันจะเหลืออีก 3 สนามและนะคะในรายการมาเลเซีย ที่ เซปัง International Circuit รายการมาเลเซียนั่นเองนะคะ
ครับ สนามที่ 18นะที่เซปังและนี่ครับเป็นภาพย้อนกลับไปสนามเมื่อ2สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับที่บุรีรัมย์สมเกียรติจันทรานี่คว้าอันดับที่3ครับแล้วก็ตอนเข้าเส้นชัยนี่ยกล้อเข้าเส้นชัยแบบเท่ๆมาเลยนะเท่สุดๆนะครับแล้วก็ฟอร์มการขับก็ถือว่าช่วงหลังฟอร์มเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วก็นี่รถที่ใช้แข่งขันในประเทศไทยนะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ไม่อย่างเท่ นะคะ หมายเลข35นะ
เป็นลายหนุมานนะครับ
ค่ะโอ้โหเท่มากนะคะ
แล้วก็หลังจากที่ทำผลงานดีที่บุรีรัมย์แล้วนะครับสมเกียรติเองก็ตั้งเป้านะครับว่าอยากจะทำผลงานให้ดีอีกครั้งหนึ่งที่เซปังที่ประเทศมาเลเซียเพราะว่าตอนนี้นะครับอันดับนักขับนะครับทางสมเกียรติตารางคะแนนของนักขับครับตอนนี้สมเกียรติอยู่อันดับที่5ซึ่งถือว่าการติด
ค่ะ
top five ได้นี่ใน Moto2 นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาใช่
และถ้าเกิดขับและผลงานดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับในอนาคตเราอาจจะเห็นนักขับไทยคนแรกที่ไปขับ MotoGP ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
นี่เป็นไงล่ะคะก็มาลุ้นแล้วกันเหลืออีก3สนามสุดท้ายนะคะมาลุ้นให้เขาเนี่ย ทำผลงานให้ดีทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาดีไม่ดีเราอาจจะเห็นในรอบของ รอบสุดท้ายเนี่ยขึ้นโพเดียมติด1ใน3ก็เป็นได้ไม่รู้ทันหรือเปล่าทันไหม
ก็1ใน3อ่ะ
ค่ะ
1ใน3นี่ผมว่าอาจจะยากพี่กีต้า1ใน3มันจะยากแต่ว่าถ้าเกิด1ใน5ผมว่าตอนนี้คือตั้งเป้าไว้ขอให้ติด1ใน5ไม่หลุดจาก 1ใน5ก็สมเกียรติก็โอเคละแล้วก็ขอให้แบบสนาม3สนามหลังจากนี้ไปครับถ้าได้ขึ้นโพเดียมทุกสนามนะไม่ว่าจะเป็นแชมป์อันดับ 2อันดับ3สมเกียรติก็ถือว่าทำได้ตามเป้าแล้วล่ะครับ
ค่ะ มันอยู่ 1ใน5 แล้ว ค่ะ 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 ว้าวแล้ว
สนามล่าสุดนะครับตอนที่เขาขับเข้าเส้นชัยด้วยอันดับที่3ครับสมเกียรตินี่ดีใจแบบสุดๆเลยนะ
ค่ะ ได้เพราะว่าเป็น home race ด้วยไงมาแบบขึ้นโพเดียมในบ้านของตัวเองด้วยนะคะก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
11 พฤศจิกายนนะคะเชียร์ฟุตบอลไทยแล้วก็มาเชียร์คิงคองก้องด้วยก็จะเป็นรอบ qualify จัดอันดับก่อนนะคะแล้วก็ในรอบดวลความเร็วรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันกันวันที่ 12 พฤศจิกายนนะคะช่วงเวลาเที่ยงนะคะเป็น
ครับ เที่ยง 15โดยประมาณนะครับเปิดไปดูได้แล้วกันนะครับก็จะมีการถ่ายทอดสดนะครับก็เชียร์กล้องแล้วกันเนาะเพราะว่า
เที่ยง 15 ค่ะ
MotoGP ถ้าใครได้ไปสัมผัสสักครั้งหนึ่งก็เชื่อว่าคงจะเทใจเชียร์กล้องนะครับขับมันมากครับ
โอเคนะคะ เฮ้ยไม่อยากคุยเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> มากันที่ควันหลงเกมลิเวอร์พูลกับตูลูสเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ หลายคนทราบผลการแข่งขันดีกันอยู่แล้วว่าตูลูสเล่นในบ้านโหผลงานแจ่มว้าวมากๆนะคะ ก็เอาชนะลิเวอร์พูลไป 3-2 เราต้องมาบอกก่อนว่าคือเกมนี้ลิเวอร์พูลไม่มีผู้เล่นตัวหลักเวอร์จิลฟานไดก็ไม่ได้ไป เพราะว่ามีอาการป่วยเจนคล็อปไม่อยากให้ขึ้นเครื่องไปฝรั่งเศสกับเพื่อนร่วมทีมด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปแพร่เชื้อให้คนอื่นเดี๋ยวจะป่วยกันไปตามๆกันนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีการ drop ตัวผู้เล่นหลายๆคนด้วยนะคะ แม้ว่าในช่วงหลังจะเปลี่ยนลงมาแหละแต่มันก็ไม่ทัน
อืม
คือต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ตูลูสเนี่ยใช้ผู้เล่นชุดเดิมกับเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ถล่มในบ้านไป 5-1 ตอนนั้นนะคะ
ครับ
แต่ว่าแม้จะเป็นผู้เล่นชุดเดิม แต่ว่าเขาเล่นในบ้านเขามีสถิติที่ดีนะ
อ่า
ไปกินเขายากนะในบ้านของตัวเอง
ก็ไม่ธรรมดา แล้วก็เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับเมื่อวานนี้ก็แพ้ไป2-3นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลนี่ก็เกือบตามตีเสมอได้เหมือนกันนะครับในช่วงท้ายเกมก็มีจังหวะที่ยิงประตูเข้าไปนะครับ
นะคะ ค่ะ ใช่ใช่ อืม จากจาเรลควอนซา
แต่ว่าจังหวะนั้นนี่มันเหมือนมีโดน
อืม
VR ริบคืนจากจังหวะที่เหมือนไปโดนมือของแม็กอลิสเตอร์
ค่ะ ใช่
ซึ่งเจเกนคล็อปเขาบอกว่าไอ้จังหวะนั้นนะครับเขาย้อนกลับไปดูภาพช้าแล้วนะครับ
มันไม่โดนมือ
เฮ้ยจังหวะนั้นมันไม่ควรที่จะแบบแฮนด์บอลเลยแต่ก็เข้าใจแล้วครับว่าการตัดสินมันเป็นแบบนั้นก็ทำอะไรไม่ได้แต่เขาบอกว่าไอ้จังหวะ
ค่ะ
VAR ครับเขาไม่ได้ติดใจหรอก
ไม่หนักใจเท่ากับฟอร์มของนักเตะ
เท่อะบทสัมภาษณ์คือแบบไม่เป็นไร
ค่ะ
VAR ก็ช่างมันก็คือจังหวะนั้นมันก็พลาดไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่เขากังวลมากกว่าก็คือฟอร์มการเล่นของนักเตะในเกมนี้มันไม่ดีเอาซะเลยนะครับเขาก็บอกว่าสมควรแล้วครับที่ลิเวอร์พูลจะมีสิทธิ์ในการแพ้ในเกมนี้แล้วก็เด็กๆก็ต้องเรียนรู้ต่อไปนะครับว่าเกมต่อไปจะทำผลงานให้กลับมาดีต้องทำอย่างไรนี่คือบทสัมภาษณ์ของเจเกนคล็อปนะ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะ แต่ว่าถ้ารวมผล2นัดนี้ลิเวอร์พูลชนะนะคะ อ๋อ ไม่ใช่รอบแบ่งกลุ่ม <laughs> ไม่ใช่รอบน็อกเอาท์
ครับ เป็นรอบแบ่งกลุ่มแต่ก็ถือว่าลิเวอร์พูลยังไงก็น่าจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแน่ๆนะครับเพราะว่า3เกมก่อนหน้านี้ครับ
<laughs> ค่ะ ยัง ค่ะ ชนะรวด
ชนะรวดทั้ง3นัดในรอบแบ่งกลุ่มยูโรปาลีกยิงคู่แข่งไป10ลูก
ค่ะ
เสียประตูให้กับคู่แข่งไปแค่2ลูกเท่านั้นนะครับแต่เมื่อคืนนี้ก็อาจจะยิงเพิ่มได้อีก2แต่เสียไป3 แล้วก็ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะแพ้ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ก็ยังคงเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้อยู่
อ่า อืม ค่ะ อืม
ยูโรปาลีกมันมีความสำคัญตรงที่ว่าถ้าเกิดคุณได้แชมป์กลุ่มคุณจะไม่ต้องไปเล่นรอบเพลย์ออฟแต่ถ้าเกิดคุณได้รองแชมป์กลุ่มครับคุณก็ต้องไปเล่นรอบเพลย์ออฟก่อนแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะไปเจอกับทีมที่ร่วงลงมาจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีมระดับ3อีก8ทีมครับ
เข้ารอบอัตโนมัติอืม อืม ค่ะ ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าเราอาจจะได้เจอกันไหมหรือว่า
ผมว่าไม่น่าจะมีแนวโน้มครับเพราะแมนยูก็คงจะไม่เสียศักดิ์ศรีลงมาเล่นรายการนี้ครับไม่ใช่ว่าจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะ
อ๋อ เดี๋ยวค่ะ พี่มน
ฮะ
กุมขมับทำไม
คือหมายถึงว่า
<laughs> เขาบอกเขาทนฟังไม่ไหว
ไม่ใช่นะคือแมนยูไม่ใช่ว่า ลดตัวลงมาหรืออะไรนะคือแมนยูนี่คือจะไม่มาเลยรายการนี้
ค่ะ แล้วแต่ก็
คือไม่ได้ว่าจะเข้ารอบ 16 ทีมนะ
ไม่ ได้เข้าเป็นอันดับที่ 3ของกลุ่ม
ไม่ใช่ครับแมนยูนี่คือไม่อยากจะมารายการนี้ครับเพราะจะตกรอบไปเลย
ไม่ได้มาเลยนะโอ้ยตายแล้วแต่ในความพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโอเคโดนล้อบ้างอะไรกรุบกริบนะคะ
ใช่ครับ
แต่เชื่อว่าคนล้อไม่สนิทใจสักเท่าไหร่หรอกเพราะรู้ว่าคือลิเวอร์พูลไม่ได้ส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แต่ก็ยังมีข่าวดีให้ชื่นหัวใจ เนื่องจากว่าคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซได้รับการปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับเราก็รอข่าวนี้กันอยู่นะหลังจากที่เกมเจอกับลูตันเขาเป็นฮีโร่นะครับยิงประตูตามตีเสมอแล้วก็มีการชูข้อความนะครับบอกว่าขอ
ค่ะ นี่ ค่ะ ปล่อยพ่อผม
ให้พ่อผมเป็นอิสระได้ไหมแล้วเหมือนคำขอดังกล่าวนะครับก็จะสมพรแล้วนะครับตอนนี้
ค่ะ
คือทางฝั่งของกลุ่มผู้ก่อการร้ายครับที่ชื่อว่า ELN นะครับเขาก็ได้มีการปล่อยตัวคุณพ่อของหลุยส์ดีอาร์ตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกว่าการปล่อยตัวในครั้งนี้ครับทางรัฐบาลทางทหารอะไรต่างๆก็มีการเจรจากันแล้วก็มีการปล่อยตัวบริเวณแถบชายแดนโคลัมเบียกับเวเนซุเอลานะครับ
ค่ะ เวเนซุเอลา ค่ะก็มีการพูดคุยกันแหละค่ะเพราะว่าทางกลุ่มกบฏELN นี่นะคะก็มีการบอกว่าต้องรองรับความปลอดภัยของเขาด้วยถ้าเขาจะปล่อยตัวแล้วก็บอกก็คือสุดท้ายที่หลายคนกลัวกันนะคะว่าคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซเนี่ยจะโดนทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
ครับ
จะอะไรใดๆหรือเปล่าแต่ว่าโอเคไม่ได้โดนทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดนะคะก็กลับมาในสภาพที่สมบูรณ์ 100% ก็มีการเช็คจากทีมแพทย์แล้วนะคะก็ได้รับความขอบคุณจากทุกสรรพกำลังที่ช่วยเหลือในการประสานงานการปล่อยตัวคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซในครั้งนี้เมื่อวานนี้หลุยส์ดิอาซมีโอกาสลงเป็นตัวจริงด้วยแต่คิดว่าจิตใจน่าจะไปจดจ่อกับข่าวดีที่คุณพ่อได้รับการปล่อยตัวแล้วด้วยนะคะ
อืม อืม ครับ ครับ ก็ลองนึกดูนะครับตอนที่เขาเป็นกังวลเขายังยิงประตูใส่ลูตันได้
ค่ะ
นี่คุณพ่อได้รับการปล่อยตัวแบบนี้นะครับผมมองเลยว่าหลังจากนี้นะครับฟอร์มของหลุยส์ดิอาซจับตามองให้ดีนะ
ค่ะ ไม่มีอะไรกังวลแล้ว
<laughs> อาจจะเป็นแบบว่าตัวทีเด็ดตัวโจ๊กเกอร์กับลิเวอร์พูลก็เป็นไปได้แล้วก็หลังจากการปล่อยตัวในครั้งนี้ครับทางสมาคมฟุตบอลของโคลัมเบียนะครับก็มีการกล่าวแถลงการขอบคุณนะครับไม่เป็นกองกำลังทหารตำรวจครับแล้วก็รัฐบาลแห่งชาติของโคลัมเบียด้วยบอกว่าโอ้ก็ขอบคุณมากๆ
นะคะ ค่ะ ที่ช่วยเหลือ
ที่ช่วยเหลือในการเจรจาในครั้งนี้แล้วก็ปล่อยตัวพ่อของหลุยส์ดิอาซออกมา
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของหลุยส์ดิอาซแล้วก็ของแฟนบอลทั่วโลกนะคะไม่ใช่เฉพาะของลิเวอร์พูลหลายคนเนี่ยเอาใจช่วยแล้วก็ลุ้นให้คุณพ่อของหลุยส์ดิอาซเนี่ยปลอดภัยอยู่แล้วด้วยนะคะมากันที่ข่าวของจูดเบลลิงแฮมนะคะก็ต้องลุ้นเหมือนกันเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่นะคะล่าสุดเรอัลมาดริดเดี๋ยวจะมีคิวลงเตะลาลิก้าสเปนนะคะเดี๋ยวก็ต้องมาดูสภาพร่างกายของจูดเบลลิงแฮมดาวเตะทีมชาติอังกฤษที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงเหลือเกินในช่วงหลังนะคะลงเป็นยิงอ่ะใช้คำนี้แต่พอมามีอาการบาดเจ็บแล้วคาร์โลอันเชลติจะว่ายังไงนะคะ
สำเร็จนะครับ ครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นเช็คความฟิตกันอีกทีนึงนะครับหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บหัวไหล่ในเกมเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เจ็บในเกมเจอราโยบาเยกาโนแล้วก็เกมนั้นนี่มาดริดก็ไม่ชนะด้วยนะครับเสมอกับราโยไป
ค่ะ ค่ะ
0-0 เกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมามาดริดก็มีการเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในเกมกลางสัปดาห์ปรากฏว่ามาดริดก็ไม่ได้มีชื่อของจูดเบลลิงแฮมนี้เล่นด้วยนะครับแต่ว่าเกมนั้นมาดริดบอกสบายๆครับเจอบราก้า
ใช่ ก็ยังชนะได้ตั้ง 3-0
ถล่มบราก้าไปสบายๆนะครับส่วนสัปดาห์นี้ ก็ต้องรอลุ้นเช็คความฟิตกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าการบาดเจ็บของจูดนี่จะดีมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ
ก็ต้องมาตามดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอกับทีมอย่างบาเลนเซียด้วย
ใช่
ซึ่งไม่ใช่งานง่ายนะสำหรับทางทีมอย่างมาดริดนะครับในการเจอกับบาเลนเซียก็ต้องมาลุ้นเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งว่าจูดจะหายเจ็บขนาดไหนแต่ว่าถ้าไม่สามารถลงเล่นได้ครับผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็อาจจะมีการ rotation นะอาจจะดันนักเตะอย่างพวกลูก้าโมดิชไหมขึ้นไปยืนเป็นตัวรุกหรือมีพวกเฟเดบาเบเด้พวกนักเตะอย่างโทนี่โครสอะไรอย่างเงี้ยก็ยังสามารถเล่นในตำแหน่งของจูดเบลลิงแฮมได้นะครับ
ค่ะ เขามีนักเตะเยอะล่าสุดก็เพิ่งจะจับนักเตะ ตัวผู้เล่นตัวหลักเซ็นสัญญาไปก็ตั้งหลายคนนะคะแต่ว่าที่น่าเป็นห่วงมันก็คือเรื่องของทีมชาติอังกฤษเพราะว่าเดี๋ยวมีคิวจะลงแข่งขันฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกเนี่ยนะคะก็มีจูดเบลลิงแฮมติดอยู่ในรายชื่อด้วยก็ต้องเดี๋ยวมาดูกันละกันเอาว่าวันเสาร์นี้มาดูก่อนว่าจูดจะสามารถลงได้มากน้อยแค่ไหนถ้าลงกับเรอัลมาดริดได้ทีมชาติอังกฤษก็น่าจะมีโอกาสได้ลุ้นเหมือนกันนั่นเองนะคะ
ครับ โหดมาก ครับ เพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะครับตอนนี้จูดเบลลิงแฮมนี่เป็นดาวซันโวสูงสุดของศึกลาลิก้าสเปนอยู่นะ
ค่ะ งงมากค่ะ
ดาวซันโวสูงสุดนะครับจริงๆเขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแต่โอ้โหไม่รู้ว่า
ค่ะ แต่เป็นดาวซันโว
มาดริดยังงงเลยตอนนี้ว่าตอนแรกซื้อไปคิดว่าเป็นมิดฟิลด์แดนกลางแต่ตอนนี้ได้กองหน้าไปเฉยนะครับ
ค่ะ แล้วแต่นะคะเหมือนเทรนด์ไง
ครับ ใช่
<laughs> ตอนนี้กลายมาเป็นมิดฟิลด์ของทีมชาติอังกฤษเฉยเลยงงไปหมดนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะมาเปิดสถิติที่เป็นสถิติที่ตลกร้ายพอสมควรนะคะเป็นสถิติที่ดีแต่ทำไมผลมันออกมาเป็นอย่างนั้นของยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษ
ใช่ ครับ อ่าฮะ เหลือเชื่อนะ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ ครับ
จะเป็นทีมไหนเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ กลับมาติดตาม Matchpoint กันต่อนะคะอย่างที่เราเกริ่นไปเมื่อท้ายเบรกที่แล้วว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดสถิติของยอดทีมของอังกฤษ
กลับเลยได้ไหม กลับเลยได้ไหม
<laughs> เธอเมื่อกี้ฉันแพ้ฉันยังอ่านเลยสำหรับข่าวลิเวอร์พูลนะคะก็เป็นสถิติของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะมีเรื่องที่ตลกร้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบขำไม่ออกเพราะว่าสถิติของกองหน้าอย่างลาสมุสฮอยลุน
ครับ
ยิงได้เยอะด้วย
ดาวซันโว นี่คือดาวซันโวของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกณเวลานี้นะครับ
แต่ทุกเกมที่เขายิงได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นเกมที่แมนยูแพ้
แพ้ทุกนัดนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องไปพูดถึงเกมในพรีเมียร์ลีกนะเพราะว่าในเกมพรีเมียร์ลีกลาสมุสฮอยลุนนี่8เกมไปแล้วนะครับยังยิงประตูไม่ได้
ยังไม่ยิง ยังทำคลีนชีทอยู่นะคะ
ยัง แอสซิสต์ไม่ได้เลยนะครับตอนนี้เป็นรหัส008แล้วนะเก่งกว่าเจมส์บอนด์007 อีกนะครับ
ค่ะ เลือกที่จะมายิงถ้วยใหญ่ไง
แต่เขาบอกว่าถ้วยเล็กๆผมไม่ยิงผมจะชอบยิงในเกม
ค่ะ
UCL ครับแต่ปรากฏว่ายิงในเกม
ค่ะ
UCL ก็จริงครับยิงไปแล้ว5ประตูเกมล่าสุดนี้ก็ยิงอีก2ลูกในเกมที่บุกไปแพ้โคเปเกน3-4 นะครับแล้วก็มาไล่ดูสถิตินะเขายิงเกมที่เจอกับบาเยิร์นในนัดเปิดสนามในเกม UCL ไป1ลูกเกมเจอกับกาลาตาสรายที่แพ้คาบ้านก็ยิงไป 2ลูก
ค่ะ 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 2 ลูก
5ประตูแล้วนะครับจาก4เกมที่ลงเล่นแต่ปรากฏว่าเกมที่ลาสมุสฮอยลุนลงเล่น
ค่ะ ที่กล่าวมาทั้งหมด
แพ้ทุกนัด แล้วไอ้4นัดที่ว่านี้ครับแมนยูชนะเกมเดียวก็คือเกมที่ฮอยลุนไม่ได้ยิงประตูนั่นแหละครับก็คือเกมที่ชนะ
ค่ะ เอ็นดูเนอะ
โคเปเกน 1-0 ซึ่งเกมนั้นนะครับคนที่ยิงประตูชัยนี่ก็เป็นทางแฮร์รี่แม็กควายนะครับ
จริงๆแล้วจะไปโทษฮอยลุนไม่ถูกเลยคือเขายิงได้เป็นกอบเป็นกำแบบนี้มันเป็นเรื่องดีแล้ว
ครับ
แต่นั่นต้องมากลับมาดูเรื่องของแนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่ากองหน้ายิงขนาดนั้นแล้วแต่ทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแพ้
นั่นแหละครับเกมรับก็ไปดูสถิตินิดนึงแล้วกันนะครับตอนนี้นี่แมนยูไนเต็ดนี่เล่นมาแล้ว4เกมในรอบแบ่งกลุ่มของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชนะไป1เกมเสียไป3แพ้ไป3เกมนะครับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ตอนนี้แมนยูนี่ยิงประตูใส่คู่แข่งไปทั้งหมด9 ลูกด้วยกัน
9 ค่ะ
และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป11 ลูก11ลูกซึ่งสถิตินะครับของอังเดรโอนาน่าย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลก่อน
11 ที่เล่นให้อินเตอร์ใช่ไหม
ตอนที่เขาเล่นให้กับอินเตอร์มิลานนะครับทั้งฤดูกาลนะนับตั้งแต่นัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มจนถึงรอบชิง
ค่ะ ใช่ จนไปถึงรอบชิงเลย
อังเดรโอนาน่าทั้งฤดูกาลเมื่อปีที่แล้วครับเสียประตูให้กับคู่แข่งไปแค่11ประตูเท่านั้น
เท่านั้น
แต่ตอนนี้ครับเล่นให้กับแมนยูแค่4 นัด
ค่ะ ยังไม่หมดรอบแบ่งกลุ่มเลย
เล่นแค่4นัดครับเสียแมนยูเสียประตูให้กับคู่แข่งไปแล้ว11ลูก
ค่ะ ค่ะ
เท่ากับปีที่แล้วทั้งฤดูกาลนะ
อืม
โอ้โหครับนี่มันคือเรื่องที่ตลกร้ายจริงๆนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้ครับนี่
ถูก แต่ก็จะไปโทษอังเดรโอนาน่าคนเดียวก็ไม่ถูก 11 ลูกที่เสียไปในรอบแบ่งกลุ่ม 4 นัดเนี่ยมันก็ต้องมองไปถึงแผงหลังแนวรับด้วยใช่ไหมทุกอย่างโทษแนวรับให้หมด
แล้วแนวรับก็ถือว่าแย่จริงในการเล่นเกม
ค่ะ อืม
UCL ครับในเกมนัดที่ผ่านมาคุณคิดดูนะคุณนำคู่แข่งก่อน2ลูกอยู่ๆปุ๊บคุณโดนใบแดงคุณมาลนรานกันซะเอง
อ่ะ ค่ะ อ่า
สุดท้ายโดนตามตีเสมอแต่เทพีแห่งโชคก็ยังเข้าข้างคุณอยู่
ค่ะ
คุณขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง 3-2 คุณก็ควรจะแบบว่าเล่นเกมรับแบบแน่นๆเล่นแบบว่าใจเย็นๆหน่อยแต่สุดท้ายก็ลนลานแล้วก็ไปเสีย 2ประตูในช่วงท้ายเกมซึ่งทั้งดาโลแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายก็พลาดไปนะครับ
อ่า เหนียวแน่นลงมารับได้แล้วอืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนการยิงประตูยิงได้9ลูกยิงเยอะนะ
ยิงเยอะ
ยิงเท่ากับอาร์เบไลซิกยิงเท่ากับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ
ซึ่งเขาเข้ารอบไปแล้ว
แต่ทั้งมาดริดและอาร์เบไลซิกที่ยิงได้9ประตูครับก็ลอยลำผ่านก็สู่รอบ16ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ นั่นไงประเด็นคือเกมฟุตบอลนะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณยิงได้เท่าไหร่แต่มันอยู่ที่คุณยิงได้มากกว่าเสียหรือเปล่าแต่เผอิญว่าแมนยูเนี่ยดันยิงได้น้อยกว่าลูกที่เสียไงผลมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้มันไม่สมดุล
ครับ ครับ นั่นนะสิ มันไม่สมดุล มันไม่สมดุลกันนะครับคือไอ้พรีเมียร์ลีกเกมรับดีแต่เกมรุกยิงไม่ได้ส่วนใน
สงสาร ค่ะอืม น่ะ
UCL เกมรุกดีแต่เกมรับ
อืม ค่ะ อืม
เสียประตูง่าย
เออ
ไม่มีความสมดุลเอาซะเลยนะฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ค่ะ เราต้องเปลี่ยนอะไรดีต้องเปลี่ยนอะไรดี
อะไรนะยุบสโมสรครับยุบสโมสรดีกว่าครับ
เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนผู้บริหารก่อนเลย
ครับผม
เออเอาจริงๆนะคะอ่ะก็
ครับ
<laughs> แต่จริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะแมนยูเท่านั้นนะลิเวอร์พูลก็มีสถิติเหมือนกัน โชต้าถ้ายิงประตูนัดไหนให้ลิเวอร์พูลเนี่ยนัดนั้นลิเวอร์พูลไม่แพ้นะ ชนะ 32 2 เสมอ 6 แต่ล่าสุดเนี่ย
โอเค เป็นไง
โชต้ายิง เพราะฉะนั้นจบสถิติไว้ที่ 38 นัด
เรียบร้อยแล้วโชต้าใช้ไม่ได้สถิตินี้นะครับ
เรียบร้อยแพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ค่ะมากันที่พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ สัปดาห์นี้คู่ที่น่าสนใจก็เดี๋ยวต้องมาดูฟอร์มของท็อตแนมฮอสเปอร์หลังจากที่ไปพลาดท่าแพ้เชลซีมาแบบขาดลอย1-4 แต่ก็นั่นเพราะว่าเหลือผู้เล่นอยู่ 9 คนด้วยแหละ แล้วมาโดนในช่วงท้ายเกมด้วย เดี๋ยววันเสาร์นี้นะคะ จะพบกับวูฟแฮมตัน
ครับ
ต้องมาดูว่าเพราะว่าคือทางสเปอร์เองเนี่ยคือจะไม่ได้ใช้งานผู้เล่นตัวหลากหลายคนเลยทั้งโดนโทษแบนทั้งเจ็บในเกมที่เจอกับเชลซีด้วย
โอ้โห
ต้องบอกเลยว่าการเจอกับเชลซีนี่เสียหายสำหรับสเปอร์มากนะคะ
ใช่ครับคนที่หายไปนะครับก็จะมีอย่างพวกคริสเตียนโรเมโรแล้วก็อูโดกี้ที่โดนใบแดงในเกมเจอเชลซี
ค่ะ อ่า
สองคนนี้ลงเล่นไม่ได้แน่ๆนะครับนอกจากนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นเช็คความฟิตอาการบาดเจ็บนะครับมิกกี้ฟันเดอร์เฟนเซนเตอร์ครับรวมไปถึงจางเจมแมดดิสันด้วยที่มีอาการบาดเจ็บในเกมเจอเชลซีนะครับ
อ่า อ่า
ก็ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงเล่นนะครับของทางสเปอร์ก็จะมีใครบ้างนะครับผู้รักษาประตูเป็นทางวิคาริโอครับนี่เป็นจอมเซฟเลยครับ
ค่ะ อันนี้เป็นภาพของภาพซ้อมของทีมวูฟนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีมวูฟก่อนไหม
เดี๋ยวผมไล่ไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็มีกองหลังอย่างปอโร่ครับมีเอริกไดเออร์จะลงเล่นร่วมกับทางเอเมอร์สันนะครับมีเบรนเดนจอห์นสันนะครับแดนกลางจะเป็นพวกอีฟบิสซูมาปาปซาแล้วก็ต้องลุ้นนะว่าเจมแมดดิสันลงเล่นได้หรือเปล่าแต่เขาคาดการณ์ว่าแมดดิสันน่าจะลงเล่นได้แล้วก็เกมรุกก็จะมีเดยันครูเซฟกี้ครับมีซอนฮึงมินแล้วก็มีริชาริสันน่าจะลงเล่นได้นะครับ
โอเค อ่า ค่ะ ใช่ใช่ใช่ น่าจะได้น่าจะได้ ค่ะ อืม
ส่วนทางฝั่งของทีมอย่างวูฟแฮมตันนะครับตัวหลักๆที่คาดว่าน่าจะลงเล่นนะครับสำหรับทีมอย่างวูฟแฮมตันก็จะมีพวกโชเซ่ซานะครับมีเนลสันเซเมโดแม็กคิวแมนเคลกดอสันโตติโกเมสรายานแอตนูรีนะครับด้านกลางอย่างพวกมาริโอเลมีนาบูบาก้าตาโอเร่วางฮีชานมัทธิอุสกุนยาและก็จะเป็นทางซาชาคาราสิตนะครับนี่ก็เป็นนักเตะของวูฟที่คาดว่าน่าจะลงเล่นส่วนสถิติในการลงเล่นช่วงหลังครับ5เกมหลังสุดที่คู่นี้เจอกันมาปรากฏว่าสถิติ
ค่ะ
head to head เท่าเลยนะส
อ่า
เปอร์ชนะไป2นัดเสมอ 1แล้วก็วูฟชนะไป2เกมด้วยกันนะครับ
วูฟ ก็คือชนะการทีมละ2เสมอไป1นั่นเองนะคะ แล้วก็ความเคลื่อนไหวของริชาริซอนหนึ่งในนักเตะที่อาจจะยังไม่ได้ลงสนามในเกมนี้หรอล่าสุดนี่ทนทุกข์ทรมานกับการบาดเจ็บขาหนีบมานานล่าสุดก็ผ่าตัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ริชาร์ลิสันไม่ได้ลงเล่นนะเกมนี้
ไม่ได้เล่นอยู่แล้วเพราะเพิ่งผ่าตัดมาเขาบอกว่าเขาเจ็บบริเวณขาหนีบเนี่ยมานาน8เดือนน่าจะมีผลต่อฟอร์มการเล่นด้วยแหละเพราะว่ามันมีอาการบาดเจ็บเนอะก็เลยทำให้เล่นไม่
ครับ
100% แต่ว่าล่าสุดนี่ก็คือผ่าตัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวให้เขาพักก่อนสักระยะหนึ่งให้แผลแห้งสนิทให้
ครับ
สภาพความฟิตกลับมาก็เชื่อว่าริชาริซอนเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งขุมกำลังหรือเปล่าของท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเองนะคะ
ครับ ได้เลยครับก็เดี๋ยวมาติดตามดูนะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับสเปอร์ในสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะ มาดูเรื่องหมัดมวยกันบ้างดีกว่าคุณโฟนให้คุณโฟนพูดดีกว่าคุณโฟนน่าจะถนัดกับเรื่องหมัดมวยมากกว่า
ครับผม ทำไมผมถนัดหมัดมวยทำไมไม่คิดว่าผมถนัดแบบตีเทนนิสตีสควอตอะไรแบบนี้บ้างครับ
อ๋อหมัดมวยเถอะเหมาะมันเหมาะใช่เห็นฉันเห็นคุณชอบคุณไปถ่ายรูปกับอะไรนะ
หมัดมวยเนาะ ONE Championship
เอาอะไรอย่างเงี้ยรถถังนะคะ
รถถังจิตเมืองนนท์ ก็ไปดูเรื่องของบัวขาวนิดนึงแล้วกันนะครับก็มีการบอกแล้วนะครับว่าการที่จะดวลกับมันนี่ปาเกียวนะครับโปรแกรมน่าจะเป็นช่วงหลังสงกรานต์ปีหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ คือ confirm แล้วว่าแมตช์นี้เกิดขึ้นแน่นอน The Legend นะคะ
ครับ นี่ครับก็มีการเปิดตัวกันไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
บัวขาวกับแมนนี่ปาเกียวต่อยกันแน่แต่ตอนนั้นนี่ยังไม่มีการเปิดเผยต่อยกันที่ไหนและต่อยกันช่วงเวลาไหนนะครับแต่ล่าสุดตอนนี้ก็มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้แล้วนะครับก็บอกว่าจะมีการต่อยกันในช่วงของ
ค่ะ สถานที่ ค่ะ หลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์แล้วก็ค่าตัวมูลค่าของไฟนี้นะครับอยู่ที่25ล้านดอลลาร์
ค่ะ โอ้โห
หรือคิดเป็นเงินประมาณ900ล้านบาทด้วยกันนะครับ
ไม่คือคู่นี้เจอกันมันเป็นแบบจะใช้คำว่าฟ้าหยุดโลกเลยก็ได้นะเพราะปาเกียวเองพูดตรงๆว่าชื่อชั้นเนี่ยก็ยังขายได้ในเวทีเอเชียอยู่แล้วก็รวมถึงบัวขาวก็เป็นขวัญใจของคอหมัดมวยทั่วโลกด้วยนะคะแต่ว่าเขาใช้กติกาสากลนะ
ประมาณนั้น โอ้ยแน่นอน กติกาสากลไม่ใช่เป็นมวยไทยนะครับล่าสุดนี้เพิ่งต่อยมวยไทยไปไงบัวขาวเพิ่งต่อยกับแสนชัยไปนะครับแล้วก็สามารถชนะแสนชัยด้วย
ค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าค่าตัว20 ล้านนะ
โอ้โหแล้วก็แสนชัยนะครับถือว่าเป็นการหยุดสถิติที่ไม่แพ้ใครมาอย่างยาวนานหลายปีนะครับเอาไว้ที่บัวขาวนะ
ค่ะ โอ้ยแต่เขา หยุดเล่นไปแล้วไงในขณะเดียวกันเนี่ยทางบัวขาวเองก็ได้คู่ชกในศึก
ครับ
Legend of ราชดำเนินนะคะวันที่2ธันวาคมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะชกกับนายเนสไอมานนักชกลีลาเดือดชาวสเปนเชื้อสายคองโกวัย
ครับ
35 ปี นะคะเขามีสถิติชกอาชีพไปแล้วทั้งหมด 99 ไฟต์ปรากฏว่าสามารถคว้าชัยชนะได้ถึง 72 ไฟต์แล้วก็เป็นการชนะน็อกถึง 33 ครั้งเลยทีเดียวนะคะก็แต่ว่าเขาเคยแพ้บัวขาวมานะในศึกคุนหลุนไฟท์
ครับ
ที่ประเทศจีนเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะคะเดี๋ยวก็มาดูแฟนๆมวยไทยนะคะก็สามารถไปเชียร์บัวขาวกันได้ที่จะเจอกับไอมานเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
อ่ะโอเคหมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลากันไปที่ความสุดยอดของหลุยส์โซเลสอายุมากแล้วแต่ยังสุดยอดอยู่นะล่าสุดทำแฮตทริกได้ด้วยนะคะจะลีลาเป็นขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปติดตามกันสำหรับ Match Point วันนี้หมดเวลาลงแล้วกีตาร์แล้วก็โฟนตุงต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ